สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ ไลน์ แอด Rebound ในวันๆครับ ช่วงของเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนี้ก็เช่นเคยครับ จะเอา preview เกมถ่ายทอดสดนะครับ มาให้ได้ติดตามกัน โดยพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นเกมระหว่างทางฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นะครับ จะไปเยือนบอสตันเซลติกถือว่าเป็นศึกใหญ่ทีเดียวนะครับ แข่งกันตอน เจ็ดโมงสี่สิบนาทีครับซิกเซอร์ในสู้แต้มต่อฤดูกาลนี้ ชนะ ยี่สิบเก้า แพ้ ยี่สิบสอง ออกเจ้าหนหนึ่ง พวกเขาเนี่ยเพิ่งจะแพ้เป็นเกมที่ ห้า จาก ยี่สิบเจ็ด นัดล่าสุดนะครับ โดยเมื่อวันซืนเนี่ยไปโดนนิกส์เล่นงานไป หนึ่งร้อยแปดต่อเก้าสิบเจ็ด ทั้งๆที่ในช่วงต้นเกมเนี่ยนำไปก่อนถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ต้องเจ๊งแต้มในบั้นปลายที่ลบ สี่จุดห้า ตัวผู้เล่นนั้นน่าจะครบนะครับ โจเอมบีดเนี่ยถูกใส่ว่าบาดเจ็บเท้าโอกาสแข่ง ห้าสิบ ห้าสิบ มาตลอด หก เกมแล้วนะครับ อย่างไอเกมที่แพ้นิกส์ก็ใส่แบบนี้ แต่แกลงไป สามสิบหก นาที ซัดไป สามสิบเอ็ด แต้มกับอีก สิบสี่ rebound เลย เวลาที่ต้องสู้กับคู่แข่งที่สถิติชนะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเซลติกเนี่ยชนะ เจ็ดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซิกเซอร์จะกินแต้มได้ เจ็ด จาก เก้า นัดหลังนะครับ แล้วพวกเขานี่กินแต้มในฐานะทีมเยือนมา สี่ จาก ห้า นัด แล้วแต่จุดอ่อนเนี่ยไม่ชอบเล่นวันพุธท้องถิ่นนะ เพราะว่าจะเจ๊งมา เจ็ด จาก เก้า นัดแล้วนะครับ สกอร์รวมเวลาซิกเซอร์ลงแข่งนี้ก็จะออกสูง สิบหก จาก ยี่สิบสอง เกมที่ผ่านมา ส่วนบอสตันเซลติกซึ่งเป็นเต็งแชมป์ในขณะนี้นะครับ สู้แต้มต่อถือว่าธรรมดา ชนะ ยี่สิบแปด แพ้ ยี่สิบหก แต่ถ้าเป็นการแข่งจริงเนี่ย ทีมชนะมา สิบห้า ใน ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับ เมื่อวานเนี่ยบุกไปทุบพิสตันได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ เก้าสิบเก้า กินแต้มต่อที่ลบ เก้าจุดห้า เจสันเททัมนั้นเป็นคนแบกทีมนะครับ สามสิบสี่ แต้มกับอีก สิบเอ็ด rebound ขณะที่คู่ของเขาคือเจเลนบราวน์นั้นมีอาการป่วยไม่ได้ลงแข่ง แต่อัปเดตล่าสุดในช่วงประมาณสักทุ่มเวลาท้องถิ่นประเทศไทยนะครับ ก็บอกว่าบราวน์นั้นจะกลับมาแข่งได้ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เซลติกยังคงขาดมาคัสมาร์ทนะครับ การ์ดตัวเก่าอยู่คนเดียว ซึ่งเขาเนี่ยคงจะต้องพักนู่นแล้วครับ ถึง All Star Break เลย สถิติแนวโน้มบ้างนะครับสำหรับเซลติกเวลาเจอคู่แข่งที่ชนะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างทางซิกเซอร์เนี่ยชนะไว้ หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางเซลติกจะกินใส่คู่แข่งแบบนี้ แปดจากเก้า นัดนะครับ แต่ฟอร์ม เก้า เกมรวมที่ผ่านมา ปรากฏว่าเจ๊งแต้มไปถึง เจ็ด นะครับ แล้วก็เจ๊งแต้มคาบ้านเนี่ย สี่จากห้า หนด้วย เวลาที่เซลติกนั้นลงแข่งวันพุธท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีสกอร์รวมที่ออกสูง เจ็ดจากสิบ หน คู่นี้เวลาเจอกันในบอสตันนะครับ เจ็ด นัดที่ผ่านมา สกอร์รวมจะออกต่ำไป ห้า แล้วบอสตันเนี่ยจะเปิดบ้านกินแต้มใส่ทางฟิลาเดลเฟีย เก้า จาก สิบสาม ครั้ง ก็ถือว่าเป็นศึกระหว่างอันดับ หนึ่ง และอันดับ สาม ตะวันออกนะครับ โดยซิกเซอร์นั้นไล่หลังอยู่แค่ สาม เกม ฟอร์มตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซิกเซอร์นั้นชนะ สอง แพ้ สอง ไปสะดุดทิ่มแพ้ทีมต่ำชั้นกว่าอย่างแมจิกกับนิกส์ส่วนบอสตันเนี่ยชนะมา สาม จาก สี่ เกม จุดน่าสนใจคือซิกเซอร์เนี่ยเป็นทีมที่ป้องกันไม่ค่อยดีนะในช่วงที่ผ่านมา เสียอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนมา ห้า จาก เจ็ด นัด ขณะที่ศักยภาพเกมบุกของทางบอสตันเนี่ยไปอันดับที่ สอง ลีกนะครับ คู่นี้เจอกันเกมแรกของฤดูกาลเซลติกนั้นชนะมา เก้า คะแนน ผมคิดว่าเกมเนี่ยจะสูสีขึ้นนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเซลติกน่าจะข้ามที่ สี่ คะแนนได้สำเร็จนะครับ นั่นก็คือความคิดเห็นในกลุ่มของทาง Rebound นาวันวันละครับ เข้ามาคุยกันได้ครับ จะมีกูรูที่รู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล และก็อเมริกันเกมรวมตัวกันอยู่ครับ